ค่ะคุณพี่ นะคะ spark จุลินทรีย์ ท่อน้ำยาง นี่ค่ะ นี่ค่ะโอ้พ่นเนื้อแผล ประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ
ไม่ได้แค่
ในแผลนะคะในแผล ใช้นิดเดียวนะคะประหยัดมากเลย แล้วก็ นี่ค่ะใต้แผลนะคะประมาณนี้ แค่นี้เอง
ต้นผมอ่ะ
ค่ะแล้วก็ใช้จุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์พ่น นี่นะคะ อ่าแล้วใช้หนึ่งแคปซูล ราดโคนต้นใต้แผลลงมา พอดีเอาน้ำมาถังเดียวเดี๋ยวเราใส่สองแคปซูลเลยจะได้แบ่งครึ่งนึงนะคะ สองแคปซูลนะคะ
มานี่หน่อย
ไม่หางหาง
มาลองดูตัวว่างเอ้ยโซโซจับไปในตัว
ค่ะสองแคปซูล
ระเบิดบ่ มันจะระเบิดบ่ล่ะ เห็นตัว
แกะ แกะผงดำเลยนะคะ วิธีแกะเอาแกะ
สองก็จะมันง่ายใช่ปะ
ก็กดลงนิดนึงค่ะ ค่ะ ทิ้งลงไปเลยค่ะเป็นซังข้าวโพดจะละลายน้ำได้นะคะ
คนกินเลย
ได้ เดี๋ยวบ่ได้บอกยาดีว่ามันขึ้น
ใช่ค่ะอาคนค่ะ เห็นนะคะ
มือคนยังไงครับ
อืมไม่เป็นไรใช้มือใช้
เข้มข้นเนาะ แค่ห้ามอยู่บ่เนี่ย
โอเคอ่ะ มีพอดีมีขันนะคะใช้ตักราดเลย อันนี้นะคะ โปรดรักษาช่วงที่ไม่มีฝนตกนะคะวันไหนฝนตกผิวยางเขาเปียกอยู่ก็ก็หลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ อ่าราดเลยค่ะค่อยๆตักราดเลยนะคะ แล้วดูอาการเจ็ดวันนะคะ ว้าย
ใต้แผลครับ
ใต้แผล
ใต้แผลใต้แผล ไหนขออีกหน่อยนึง เอาให้ครึ่งถังเลยค่ะเพราะว่าเราจะแบ่งสองต้นครึ่งถังราดเลย
รอบต้นนะครับ
ที่เขาล้างของของของเขา อ่ะไปทาเลยค่ะ ต้นนี้แห้งสนิทจริงๆนะคะ ไม่มีน้ำยางเลย เดี๋ยวอีกเจ็ดวัน เราจะมาดูกันนะคะ